มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการ หน้าต่างความรู้ ชุด เฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ ปัจจุบันมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะคะ ในเรื่องของการผ่าตัดแบบสองกล้อง เนื่องจากมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยและทีมสหวิชาชีพที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญการเป็นอย่างมาก จึงได้รับการตอบรับจากประชาชนในพื้นที่และประชาชนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาว ในเรื่องของการให้บริการสาธารณสุขอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ตลอดระยะเวลาดำเนินงานกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาดูแลประชาชน ไม่เพียงแต่การรักษาที่เป็นเลิศ ยังได้มีการก่อสร้างอาคารทางการแพทย์แห่งใหม่ ที่ทันสมัย เพื่อรองรับการเข้ารับบริการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และละแวกใกล้เคียงอย่างมีประสิทธิภาพในทุกมิติ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับแพทย์หญิงฤดีมนสกุลภูผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อค่ะ ต้องเรียนถามท่านผอถึงภาพรวมในการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อในปีที่ผ่านๆมาค่ะ
ค่ะ ก็ในปีที่ผ่านมานะคะก็เป็นปีที่เราได้ให้บริการพี่น้องประชาชนชาวท่าบ่ออำเภอใกล้เคียงและจังหวัดใกล้เคียงได้เต็มที่ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเรามีแพทย์เฉพาะทางอนุสาขาต่อยอดเพิ่มมากขึ้นซึ่งทำให้เรามีศักยภาพในการให้บริการโรคที่มีความซับซ้อนมากขึ้นค่ะ
แล้วจุดเด่นของโรงพยาบาลล่ะคะในปีนี้มีเรื่องจุดเด่นในด้านใดบ้างคะผอ
ค่ะจุดเด่นของโรงพยาบาลก็คือเราสามารถทำผ่าตัดแผลเล็กผ่านกล้องหรือที่เรียกว่า เอ็ม ไอ เอส ซึ่งสามารถทำได้สูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะซึ่งหัตถการอย่างหนึ่งที่เราทำเยอะที่สุดนั่นคือการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีผ่านกล้องค่ะ
ค่ะ
และอีกประเด็นหนึ่งที่เราภูมิใจก็คือว่าเรามองว่าโรคเรื้อรังในเขตท่าบ่อเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นั่นคือโรคเบาหวานนะคะซึ่งโรคเบาหวานเนี่ยก็เมื่อเมื่อไหร่คนที่เป็นก็ต้องใช้การรักษาด้วยการกินยาหรือฉีดยาเราก็มีแนวคิดที่ว่าเอ๊ะทำยังไงคนไข้เบาหวานเหล่านี้จะใช้ยาลดลง
อืม ค่ะ
หรือว่าไม่ใช้ยาเลย
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าเบาหวานหายได้
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นจุดเด่นว่าปีนี้เราได้เริ่มดำเนินการเรื่องนี้ค่ะ
ปัจจุบันประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าบ่อ ป่วยเป็นโรคนิ่วจำนวนมาก สาเหตุก็เกิดจากปัจจัยการดำเนินชีวิตหลายๆอย่าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรคนิ่วในท่อน้ำดี ซึ่งเป็นภัยร้ายที่ไม่ควรมองข้าม วันนี้เราจะไปทำความรู้จักและวิธีการรักษาโรคนี้กัน
คุณผู้ชมคะ โรคนิ่วในท่อน้ำดีถือว่าเป็นภัยร้ายที่เราไม่ควรที่จะมองข้าม วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคนี้กันค่ะ คุณหมอคะ โรคนิ่วแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ
โดยปกตินิ่วในร่างกายของคนเนี่ยมีอยู่หลายตำแหน่งนะครับ ก็แบ่งตามอวัยวะ
ค่ะ
เช่นถุงน้ำดี ท่อน้ำดี นิ่วไต นิ่วตับอ่อน หรือแม้แต่ในท่อน้ำลายก็ยังมีนิ่วเกิดขึ้นได้ครับ
ค่ะ โรคนิ่วส่วนใหญ่แล้วในประเทศไทยเราเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโรคนิ่วตรงจุดไหนมากที่สุดคะ
โดยเฉพาะในบริเวณภาคอีสานของเรานะครับ
ค่ะ
จะมีนิ่วไตและนิ่วถุงน้ำดี และแก้วนิ่วท่อน้ำดีมากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะนิ่วท่อน้ำดีนั้นเป็นนิ่วที่พบได้เป็นลักษณะเฉพาะของคนอีสานนะครับ
ค่ะ
จะได้เจอได้เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ
อาการจะแตกต่างกับโรคนิ่วในจุดอื่นๆยังไงบ้างคะคุณหมอ
ตัวท่อน้ำดีเนี่ยมีหน้าที่ในการระบายน้ำดีนะครับ ในกรณีที่มีนิ่วเข้าไปอุดตันในท่อน้ำดีจะเกิดอาการเหลืองอาการคันขึ้นได้นะครับ แต่ว่านิ่วพวกนี้ในระยะแรกๆจะไม่มีอาการเลยนะครับยกเว้นว่ามีอาการไปตรวจเจอโดยบังเอิญจากการตรวจร่างกายประจำปีหรือว่าในบางส่วนจะมาด้วย การตรวจพบนิ่วโดยที่ไม่มีอาการนะครับ
ค่ะ
และก็ในบางส่วนจะมีอาการเกิดขึ้นแล้ว เช่นมีอาการเหลืองอาการคัน หรืออาการไข้อาการปวดจุกแน่นท้องนะครับ
อืม อืม
จะสังเกตได้ว่านิ่วในบริเวณท่อน้ำดีหรือถุงน้ำดีเนี่ย โดยมากจะพบการจุกแน่นท้องหลังการกินอาหารมื้อใหญ่ๆหรือกินอาหารที่มีความมันเยอะๆนะครับ
อืม
ถ้ามีอาการเช่นนี้ก็ควรจะไปตรวจเพิ่มเติมเพื่อที่จะ
ค่ะ
หาสาเหตุนะครับ
แล้วรูปแบบของการรักษานิ่วในท่อน้ำดีล่ะคะคุณหมอ
ในอดีตนั้นการรักษานิ่วในท่อน้ำดีจะเป็นการผ่าตัดแบบเปิดและเป็นแผลใหญ่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในปัจจุบันเราโชคดีมากที่มีเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้นนะครับ คือการส่องกล้องคล้องนิ่วในท่อน้ำดี โดยการใช้กล้องนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กส่องเข้าทางปากนะครับแล้วก็ไปฉีดสีในท่อน้ำดีดูตำแหน่งขยายท่อน้ำดีแล้วลาก
ค่ะ
นิ่วในท่อน้ำดีออกมานะครับ
อืม
ซึ่งทำให้การรักษาเช่นนี้เป็นการรักษาแบบไม่มีแผลเลยนะครับ
อืม
ทำให้คนไข้สามารถฟื้นตัวได้ไวขึ้นนะครับลดอาการแทรกซ้อนจากการผ่าตัดได้เยอะขึ้นนะ
ค่ะ
โรคนิ่วในท่อน้ำดี หากได้รับการรักษาที่รวดเร็ว รวมไปถึงมีทีมสหวิชาชีพดูแลอย่างใกล้ชิด ก็จะทำให้ผู้เข้ารับการรักษาสามารถฟื้นตัวได้ไว เช่นเดียวกับคุณยายพิษชัยเพชร
คุณผู้ชมคะฟุกอยู่กับคุณยายพิษนะคะ ผู้ที่ซึ่งมาผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีและก็ท่อน้ำดีจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อนะคะ ต้องถามคุณยายแล้วแหละว่าก่อนที่จะทราบว่าตัวเองเป็นนิ่วมันมีอาการยังไงบ้างจ๊ะยาย
ปวดท้อง
ปวดท้องหนูฟังได้ไหมคะ
ปวดจนนอนบ่ได้ เจ็บเบิดฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเจ็บ คือมันสิหลุดออกนี่
อืม ยายบอกว่าปวดแม้กระทั่งเหมือนแบบรู้สึกว่าเหมือนร่างจะหลุดเลยอะปวดขนาดนั้นนอนไม่ได้เลยผ่าตัดมากี่วันแล้วคะคุณยาย
วาดนี้กับมื้อนี้
เมื่อวานกับวันนี้เท่ากับว่าเมื่อวานเพิ่งผ่าตัดวันนี้นั่งคุยเป็นปกติแล้ว แผลเล็กแล้วก็ฟื้นตัวไวเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการผ่าตัดแบบสองกล้องนะคะก็เหมาะสมมากๆเลยแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับนิ่วในถุงน้ำดีหรือท่อน้ำดีแผลตัดผ่าตัดจะเล็กมาก
อีกหนึ่งจุดของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ ในปีนี้คือการให้ความสำคัญในการรักษากลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรคเบาหวาน เป็นอีกโรคที่เกิดจากปัจจัยหลายๆอย่าง รวมไปถึงอาหารการกิน จากข้อมูลกรมควบคุมโรค เผยว่าพฤติกรรมการบริโภคอาหารของคนไทยทำให้อัตราการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยโรคเบาหวานมีจำนวนมากขึ้น หากไม่ได้รับการรักษาและควบคุมอาหาร ผู้ป่วยอาจมีความเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตได้
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกจังหวัดจะเน้นในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานค่ะเช่นเดียวกันกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อนะคะที่ดูแลผู้ป่วยในเรื่องของโครงการเลิกเบาหวานเช่นเดียวกันค่ะในการดำเนินโครงการมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็ที่มาที่ไปของการดำเนินโครงการนี้นะครับก็คือ เราคิดว่าตัวตัวผมเองเนี่ยเป็นหมอกระดูกนะฮะที่ชำนาญเรื่องเท้าและข้อเท้า
ค่ะ
คราวนี้ตอนที่ผมทำงานด้านกระดูกเนี่ยผมตัดขาคนไข้ทุกวันเลยครับไม่ตัด
อืม
ขาบ้างก็ตัดนิ้วเท้าไม่งั้นก็ต้องตัดเท้าเพราะว่าคนไข้เป็นเบาหวาน
ค่ะ
พอเราเห็นปลายทางของโรคเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยตัวผมเองก็เลยมีความคิดว่า ทำยังไงที่จะให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องไปจนถึงจุดนั้นไม่ต้องไปถึงจุดที่ต้องตัดตัดขานะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเรามีโอกาสได้ทำการรักษาคนไข้ดูแลคนไข้ในช่วงที่ยังไม่ต้อง เกิดภาวะแทรกซ้อนนะครับ
ค่ะ
พอดีมีโครงการนี้ขึ้นมาก็คือเบาหวานเนี่ย ใน แต่ก่อนเราคิดว่าเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่รักษาไม่หายนะครับรักษาไม่หายเป็นแล้วต้องกินยาไปตลอดชีวิต
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเมื่อเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการนอนการออกกำลังกายพวกนี้สามารถลดยาลงได้และในผู้ป่วยบางรายเนี่ยสามารถ
ค่ะ ค่ะ
เลิกเลิกรับประทานยาเบาหวานได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จึงเป็นที่มาที่ไปของการทำโครงการเลิกเบาหวาน
ค่ะ
ส่วนชื่อเลิกเบาหวานเนี่ยเราตั้งให้ดุดันเข้าไว้ครับเพื่อที่จะให้คนไข้รู้สึกว่าเออมันเลิกได้นะเหมือนเลิกยาเสพติดชนิดหนึ่งเลิกบุหรี่เลิกเหล้าอะไรนะฮะเลิกเบาหวานแต่จริงๆแล้วแม้จะตั้งชื่อว่าเลิกเบาหวานแต่ตัวเบาหวานเองเนี่ยมันก็ยังคงอยู่
ค่ะ เหมือนมีกำลังใจ ค่ะ ค่ะ
แม้จะงดกินยาไปแล้วเลิกกินยาไปแล้วหรือกินยาลดลงถ้ากลับไปทำพฤติกรรมแบบเดิมเนี่ยโรคเบาหวานก็กลับมาได้ครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นโครงการเลิกเบาหวานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อก็เลยเกิดขึ้นมานะฮะแล้วก็เราก็เลือกผู้ป่วยที่เหมาะสมสำหรับการทำโครงการนี้มาได้สิบสามรายนะครับสิบสามรายก็จะเป็นกลุ่มที่เข้าเกณฑ์ในการที่จะมาเข้าคลินิกเลิกเบาหวานนะครับ
ค่ะ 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 สำหรับจุดเด่นในโครงการนี้ โครงการเลิกเบาหวานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ มีจุดเด่นยังไงบ้างคะคุณหมอ
จุดเด่นของโครงการเลิกเบาหวานในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อเนี่ยก็จะต้องบอกว่าเราทำด้วยความรักครับเพราะคนไข้เรามีสิบสามคน
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราเริ่มทำกันไปเนี่ยก็จะมีกลุ่มกิจกรรมบำบัดนะฮะมาช่วยเป็นสหวิชาชีพนะครับก็คือมีแพทย์ใช่ไหมครับมีพยาบาลมีนักกายภาพบำบัดมาสอนการออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
มีนักโภชนาการมาสอนวิธีการกินนะฮะ
ค่ะ ใช้ระยะเวลานานไหมคะในการเข้าร่วมโครงการ
ระยะเวลาร่วมโครงการเนี่ยใช้เวลาประมาณหกเดือนนะครับ
ค่ะ
ก็มีการติดตามเป็นระยะระยะครับก็คือในช่วงแรกเนี่ยนัดบ่อยหน่อยแล้วก็
ค่ะ
ช่วงถัดไปเนี่ยก็นัดมาพบกันเดือนละครั้งแล้วก็มีการเจาะเลือดดูระดับน้ำตาลสะสม
ผลลัพธ์จากการที่ดำเนินโครงการไปเป็นยังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์ในกลุ่มแรกเนี่ยก็ปิดโครงการแล้วนะครับครบหกเดือนไปแล้วก็คือทั้งหมดสิบสามรายเนี่ยสามารถลดยาได้ทุกราย
ค่ะ อืม
และมีถึงเก้ารายที่ไม่ต้องรับประทานยาอีกทุกคนน้ำหนักตัวลดลงนะฮะ
อืม
รอบเอวลดลงและสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในความคิดของผมนะครับ
ค่ะ
ก็คือคนที่เข้าโครงการในกลุ่มแรกเนี่ยไปสอนคนอื่นๆที่อยู่ในชุมชนได้
อืม ค่ะ นอกเหนือจะได้สุขภาพที่ดีให้กับตัวเองแล้ว ก็ถือว่าผู้ป่วยในกลุ่มแรกนั้น ได้องค์ความรู้ไปบอกต่อเพื่อนๆ หรือประชาชนในพื้นที่ของตัวเองด้วยนั่นเอง นอกเหนือจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องของปัจจัยเสี่ยงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เอ่อปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ก็จะส่งผลปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นการลงพื้นที่เนี่ยประโยชน์ที่จะได้ก็คือที่ทางทีมนะคะจะไปสืบค้นหาปัจจัยเสี่ยงสภาพแวดล้อมจากภายนอกก่อนเช่นร้านอาหารร้านฟาสต์ฟู้ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งกระตุ้นแล้วก็เป็นสิ่งยั่วยุนะคะในการที่คนไข้หรือชุมชนเลือกที่จะบริโภค
ค่ะ อ๋อ
นะคะ
คุณหมอคะ แล้ววิธีการเตรียมการในการลงพื้นที่ทางโรงพยาบาลเองหรือทางทีมของคุณหมอมีการเตรียมการยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะใช้นโยบายของสามหมอนะคะหมอคนที่หนึ่งคืออสม
ค่ะ ค่ะ
ทางทีมอสมเขาจะช่วยในการเตรียมคนไข้
ค่ะ
นะคะสำรวจคนไข้ว่าได้รับแจ้งว่ามีคนไข้ กลุ่มใดบ้างที่ตอนนี้ติดปัญหาไม่สามารถมาโรงพยาบาลได้
ค่ะ อืม
รวมไปถึงคนไข้กลุ่มของคลินิกเลิกเบาหวานนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ทางอสมหรือหมอคนที่หนึ่งสำรวจคนไข้ปัญหาประเด็นปัญหามาเบื้องต้นแล้ว ก็จะมีการติดนะคะ
ค่ะ
ส่วนคนไข้ที่เป็นโรคแล้วนะคะ อย่างเช่นเป็นโรคเบาหวาน เราจะแนะนำเรื่องเรื่องของอาหารการกิน การใช้ชีวิต
ค่ะ
การออกกำลังกาย การหลับนอน รวมไปถึงสตินะคะ สวดมนต์สมาธิ หลักการที่จะใช้ของศูนย์แพทย์ชุมชนท่าบ่อเราใช้
อืม
สามสสามอ หนึ่งน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
สวดมนต์สมาธิสนทนาธรรม
ค่ะ
อาหารอารมณ์ออกกำลังกายและสุดท้ายคือนาฬิกาชีวิตค่ะ
อืม อืม
สำหรับคนไข้
ค่ะ แนะนำในทุกด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายหรือว่าสุขภาพใจนั่นเองค่ะ
คุณจิตรกรบัวใหญ่รักษา ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ได้เข้าร่วมโครงการเลิกเบาหวาน จนปัจจุบันโรคเบาหวานของเขาเข้าสู่ระยะสงบแล้ว และทำให้เขานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
คุณผู้ชมคะโครงการเลิกเบาหวานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อนะคะ ได้ทำการดำเนินโครงการมาและมีผู้ป่วยที่เข้าร่วมโครงการ สิบสาม ท่านแรก นี่คือหนึ่งใน สิบสาม นั่นเองนะคะ ที่เข้าโครงการเลิกเบาหวานนั่นเองต้องถามถึงความประทับใจที่ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อได้มาดูแลคุณพ่อถึงที่บ้านและมาให้ความรู้ด้วยค่ะ
ครับผมอันดับแรกก็คือเนาะโครงการนี้ก็มันเกิดตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะมีโครงการเลิกเลิกเบาหวานได้
ค่ะ
ปกติแล้วที่เราได้รับข่าวสารมาเนี่ยก็คือถ้าเป็นแล้วมันต้องได้กินยาตลอดชีวิตใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วทีนี้มีโครงการตัวนี้เกิดขึ้นมาผมก็รู้สึกสนใจ
ค่ะ
อยากเข้าร่วมโครงการตัวนี้ถ้าเป็นไม่ได้จริงๆอ่ะคืออยากเลิกกินยา
อืม
เพราะว่าโรงพยาบาลโดยตัวเองไม่คิดว่ามันจะเลิกยาได้ไหม
ค่ะ
แล้วก็ส่วนการปฏิบัติเรื่องส่วนประกอบพวกน้ำลงน้ำหนักอะไรอ่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นส่วนย่อยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็ลงมาอัตโนมัติของมัน
ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้คุณพ่อหนักเท่าไหร่คะ
เอ่อแปดสิบห้าครับ
ตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดสิบสามครับ
เอ่อ การใช้ชีวิตของคุณพ่อเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
มันก็ไม่เปลี่ยนเยอะฮะเปลี่ยนนิดเดียว
ค่ะ แล้วเปลี่ยนด้านไหนบ้างคะ
คือเรื่องทานอาหารแค่นั้น
ค่ะ
การกินการนอน การนอนก็ปกติ
ค่ะ
แล้วก็ชีวิตเราก็มามาเริ่มคือคือตั้งใจในการออกกำลังกาย
อืม
มาเพิ่มในส่วนนี้
ค่ะ
ก็คือปลีกย่อยนิดนึง
ค่ะ
ช่วยเราได้
ค่ะ ทำให้เราแบบว่าออกกำลังกายมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นการทานอาหารก็มีการทานที่เลือกทานมากขึ้น
ครับ ครับผมถูกต้องครับ
ค่ะทีนี้พอเราเข้าร่วมโครงการแล้วเราอยู่ใน เอ่อ ระยะที่เรียกว่าเบาหวานสงบ
ครับผม
คุณพ่อมีอะไรอยากบอกเพื่อนๆที่เป็นเบาหวานเหมือนกันบ้างว่าเขาจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
อ๋อตัวนี้นะฮะ ถ้าเรามีความตั้งใจจริงๆนะฮะ ทาง เอ่อทางคุณหมอ ท่านก็จะแนะนำวิธีการทานอาหาร ทานจากมากไปน้อย มีอะไรบ้างมีโปรตีนพวกวิตามินต่างๆ ที่เราจะเสริมได้พวกผักพวกอะไรเนี่ย ถ้ากินได้ก็กินนะฮะการพักผ่อน พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็การออกกำลังกาย
ค่ะ สุดท้ายอยากให้พ่อให้กำลังใจผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ
แต่ ก็คือนะผมว่าโครงการไอ้เลิกเบาหวานเนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะ อยากให้ประชาชนทุกท่านนะ
ค่ะ
ถ้ามีโครงการนี้เกิดขึ้นนะอยากให้เข้าร่วม
ค่ะ
เพราะว่าโรค ไอ้โรคตัวนี้โรคเบาโรคเบาหวานเนี่ยมันส่วนมากมันก็เป็นโรคที่ฮิตติดระดับประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าได้เข้าร่วมนะฮะ มันผมคิดว่าน่าจะมีส่วน ส่วนลดโรคตัวนี้ลงลงมาบ้างได้ฮะ
ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะ ที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ